โอเค โหย วันนี้เรามากันไกลมากแล้วเนี่ย เรา ได้เรียนดอลตันไปแล้วใช่ไหม ทอมสันก็ไปแล้ว โอเคนะโดยที่ตอนนี้อัปเดตล่าสุด อัปเดตล่าสุด ทอมสันบอกว่าอะตอมทำไมนะโฟกัสสิลูกโฟกัสสิ โอเคนะ ทอมสันบอกว่าอะไรนะ อะตอม อะตอมประกอบด้วย อนุภาคลบใช่ไหม แล้วก็อนุภาคบวก ถูกปะ โอเคนะ โดยที่อนุภาคลบเราเรียกว่าอิเล็กตรอน อนุภาคบวกเราเรียกเราเรียกว่าโปรตอน ถูกไหม อิเล็กตรอนเนี่ยเหมือนกับอะไรนะ เหมือนกับลูกพลัมถูกปะส่วนบวกจะเหมือนกับพุดดิ้ง โดยที่แบบจำลองอะตอมของทอมสันเนี่ยก็เสนอว่าเป็น plum pudding model เป็นเนื้ออะตอมที่มีประจุบวกแล้วก็มีประจุลบกระจายกันอยู่ทั่วอะตอม โอเคนะ โดยที่ประจุบวกเนี่ยจำนวนประจุบวกจะต้องเท่ากับจำนวนประจุลบ เพราะว่าอะตอมเนี่ยจะต้องเป็นกลาง เป็นกลางทางไฟฟ้า โอเคนะ ขออีกรอบเราเรียกอันนี้ว่าอะไรนะ plum pudding model ใช่เป็นประจุบวกและประจุลบกระจายกันอย่างสม่ำเสมอไหม ไม่ใช่นะ ประจุลบฝังตัวอยู่ในเนื้ออะตอมที่เป็นประจุบวก โอเค อ่า ทีนี้นอกจากนี้เนี่ย ทอมสันเขาได้วัดค่าอะไรอีกนะ มีใครจำได้ว่าบ้าง ทอมสันเขาได้วัดค่าอะไรนะ วัดค่าประจุต่อมวลถูกไหม ค่าประจุ ต่อมวล ของอิเล็กตรอน พบว่าค่ามันคงที่ไหม เปลี่ยนชนิดแก๊สแล้วค่าคงที่ไหม คงที่ถูกไหม คงที่ ซึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งจุดเจ็ดหก คูณสิบยกกำลังแปดคูลอมต่อกรัม C นี่คือคูลอมนะ ส่วน G คือกรัม ประจุต่อมวลเนี่ย หลายครั้งเขาก็แทนเป็นประจุคืออะไร E มวลก็คือ M ค่า E ต่อ M ใครไปเห็นสัญลักษณ์อะไรแปลกๆแบบนี้ก็จะได้ไม่ต้องตกใจ โอเคนะ เป็นค่าประจุต่อมวลของอิเล็กตรอน ซึ่งมีค่าคงที่มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดหก คูณสิบยกกำลังแปดคูลอมต่อกรัม แต่ถ้าเกิดเป็นค่าประจุต่อมวลของโปรตอน ไม่ใช่ของโปรตอนสิ ค่าประจุต่อมวลของอนุภาคบวกในอะตอม คงที่ไหมเมื่อเปลี่ยนชนิดแก๊สไม่คงที่ถูกไหม โอเค ทีนี้ เราอะ รู้ค่าประจุ ต่อมวลแล้วถูกไหมถ้าเราอยากจะรู้แค่ค่าประจุ หรือค่ามวลเฉยๆเนี่ย ทำได้ไหม อ่าถ้าเกิดเรารู้เลยว่าประจุสุทธิเนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่ เราก็จะรู้ค่ามวลของอิเล็กตรอนถูกไหมดังนั้นเนี่ยก็เลยมีชายผู้หนึ่ง เขาทำการทดลองเพื่อที่จะต้องการจะหาค่าประจุของอิเล็กตรอนออกมานั่นเองโอเคนะชายผู้นั้นเนี่ยเขามีชื่อว่าโรเบิร์ตมิลลิแกนโอเคนะเขาต้องการจะหาอะไรนะหาค่าประจุของอิเล็กตรอน และมวลของอิเล็กตรอน โดยที่การทดลองของเขาเนี่ยมีชื่อว่าการทดลองหยดน้ำมัน หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ oil drop experiment โอเคนะถ้าเกิดใครอยากจะดูรูปสวยๆเนี่ยก็ลองเปิดเข้าไปดูได้ เปิดเข้าไปดูในหน้า หน้าที่หกของหนังสือกระทรวงเคมีเล่มหนึ่งเนี่ย อืมเราก็จะดูเนี่ยเห็นไหมก็จะมีรูปสวยๆอันนี้คือการทดลองหยดน้ำมันของมิลลิแกนเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังรับรองเข้าใจแน่นอนค่ะ อ่านี่ถ้าดูหน้าเก่าๆก็จะเห็น อ่านี่อันนี้คืออะไรนะเราเรียกว่าอะไรนะ อันนี้คือ ชื่อภาษาอังกฤษชื่อภาษาอังกฤษดูแล้วเป็นแบบจำลองอะตอมทอมสันภาษาอังกฤษคือ คือ อ่า plum pudding model ถูกป่ะอ่าอันนี้ก็จะมีนี่ไงหลอดรังสีแคโทดอันนี้ตั้งแต่สมัย ที่เป็นหลอดรังสีแคโทดธรรมดาถูกไหม อันนี้คือหลอดรังสีแคโทดธรรมดาอันนี้คือเป็นหลอดรังสีแบบที่โกลสไตน์ปรับเปลี่ยนถูกไหมเจาะรูสองข้างทั้งข้างนี้แล้วก็ข้างนี้ถูกไหมพบ จุดตรงนี้ตรงนี้ที่ฉากเรืองแสงทั้งหลังแคโทดแล้วก็หลังแอโนดถูกป่ะแล้วก็ศึกษาค่าประจุต่อมวลของอนุภาคบวกที่อยู่หลังแคโทด อีกอย่างหนึ่งคืออ่า อันนี้ทอมสันถูกป่ะทอมสันทำอะไรทอมสันก็คือจุดเจาะรูตรงนี้ถูกป่ะเจาะรูตรงขั้วแอโนดแล้วก็ศึกษาประจุลบที่วิ่งผ่านมาถูกไหมทีนี้ก็ลองทำอะไรลองเอาขั้วไฟฟ้าเล็กๆไปใส่นี่ขั้วบวกขั้วลบเล็กๆถูกป่ะก็จะพบว่ารังสีเกิดการเบี่ยงเบนขึ้นมา ประมาณนี้ต่อมาโหไอ้มิลลิแกนดูน่ากลัวเนอะไม่เป็นไรมาเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังว่ามิลลิแกนเขาทำอะไร มิลลิแกนเนี่ยเขาก็เซตอุปกรณ์ทดลองของเขาขึ้นเป็นห้อง ห้องปิดห้องหนึ่ง ไม่ใช่ห้องนอนนะ เอ้ย ผิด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  เป็นกล่อง เป็นกล่องห้องทดลองขึ้นมา โอเคนะ โดยที่ในนี้ก็บรรจุแก๊ส บรรจุแก๊ส เขาก็มี อ่า เป็นฉากกั้น โอเคนะ อันนี้ก็มีกล้องเอาไว้ส่องดู กล้องส่องดู มันเกิดอะไรขึ้น ทีนี้ สิ่งที่เขาทำก็คือเขาจะต่อความต่างศักย์ไฟฟ้าเอาไว้ตรงนี้ เป็นขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบ โอเคนะ อันนี้ก็คือต่อกับ E เป็นความต่างศักย์ไฟฟ้าเหมือนเดิม แผ่นประจุตรงนี้ก็จะเป็นขั้วบวก แผ่นประจุตรงนี้ก็จะเป็นขั้วลบถูกไหม เพราะเราตัวต่อบวกต่อลบไปแบบนี้ โอเคนะ ทีนี้เขาก็จะทำการฉีด ใช้อีหัวฉีดแบบเหมือนหัวฉีดละอองน้ำเลยอะ ฉีดหยดน้ำมันเข้าไป ฉีดหยดน้ำมัน เข้าไป โอเคนะ นอกจากฉีดหยดน้ำมันแล้วเนี่ย เขาก็จะฉายรังสี เอ็กซเรย์ เข้าไปด้วย เอ็กซเรย์ ซึ่งหน้าที่ของไอ้ เอ็กซเรย์ อันนี้เนี่ย ก็คือมันจะทำหน้าที่ทำให้แก๊สแตกตัวเป็นอนุภาคบวกลบ โอเคนะ ดังนั้นแก๊สตรงนี้เนี่ย ก็ต้องแตกตัวเป็นบวกลบมากมาย บวกลบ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  โอเค แล้วเราก็ปล่อยหยดน้ำมันลงมาใช่ไหม สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร หยดน้ำมันก็จะเข้าไปรวมกับอนุภาคแก๊สพวกนี้ถูกปะ กลายเป็นหยดน้ำมันบวก บวกลบ ลบบวก บวกบวก อันนี้อาจจะมี อันนี้อาจจะเป็นมีลบหนึ่งลบ อันนี้อาจจะเป็นมีลบสองลบ อันนี้มีบวกลบ มีลบ มีบวก อะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่เลยว่ามันจะไปโดนอนุภาคไหนถูกปะ อันนี้ก็จะเป็นหยดน้ำมันที่มีประจุ โอเคนะ ทีนี้เราลองนึกดูหยดน้ำมันก็เป็นวัตถุวัตถุหนึ่งถูกไหม ดังนั้นหยดน้ำมันเนี่ยมันควรจะตกลงมาข้างล่างถูกปะ ถูกไหม หยดน้ำมันควรจะตกลงมาข้างล่างด้วยแรง G G คือตามแรงโน้มถ่วงถูกปะ หยดน้ำมันเนี่ยทุกตัวก็ควรจะตกลงมาข้างล่างหมดเลยถูกไหม ดึงดึงดึงลงมา แต่ถ้าเกิดมาดูแรงทางไฟฟ้าเนี่ย หยดน้ำมันที่มีประจุลบ อย่างเช่นอีตัวนี้เนี่ย ประจุลบ มันก็ต้องเคลื่อนที่ไปหาบวกถูกไหม ถูกปะมันก็ต้องพยายามเคลื่อนที่ไปหาบวก ในขณะที่หยดน้ำมันที่เป็นบวกเนี่ยก็จะยิ่งเคลื่อนที่ลงไปหาลบใหญ่เลย ดังนั้นน่ะ คิดน้องๆคิดว่าจะมีโอกาสไหมที่จะมีหยดน้ำมันบางหยดอะเคลื่อนที่อยู่ ขอโทษค่ะน้องๆคิดว่าจะมีโอกาสไหมที่ว่าจะมีบางหยดน้ำมันเนี่ยหยุดนิ่งอยู่กับที่ เพราะว่า ถ้ามันมีประจุลบเนี่ยมันก็จะมีแรงโน้มถ่วงดึงมันไปข้างล่างถูกไหม ในขณะเดียวกันก็จะต้องมีแรงทางไฟฟ้าดึงมันให้ขึ้นข้างบนเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยต้องมีแน่นอนหยดน้ำมันที่อยู่กับที่ คุณมิลลิแกนเนี่ยก็เลยศึกษาเอาเฉพาะหยดน้ำมันที่มันหยุดอยู่กับที่เนี่ยมาดู พิจารณาแค่หยดน้ำมันที่อยู่กับที่ ที่หยุดอยู่กับที่ ซึ่งแน่นอนหยดน้ำมันนั้นต้องเป็นหยดน้ำมันที่เป็นประจุลบถูกปะ อ่ะสมมติมีลบอยู่สามลบละกัน มันมีแรงที่ ดึงมันลงไปคือแรงโน้มถ่วงใช่ไหมไหนใครจำฟิสิกส์ได้บ้างแรงโน้มถ่วงจะต้องมีค่าเท่ากับ เอ็ม จี ถูกปะ M คือมวล G ก็คือค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงและจะต้องมีแรงทางไฟฟ้าดึงมันขึ้นไปข้างบนถูกปะแรงทางไฟฟ้า ซึ่งแรงทางไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ คิว อี อ่ะ Q เนี่ยก็คือประจุ ของหยดน้ำมัน E เนี่ย คืออะไรนะ คือสนามไฟฟ้า ค่าสนามไฟฟ้า ซึ่งเราก็ต้องรู้ เพราะว่าเราเป็นคนปล่อยสนามนี้อุ๊ยซึ่งเราก็ต้องรู้ เพราะว่าเราเป็นคนปล่อยสนามนี้เข้าไปเองถูกไหม ดังนั้นเราจะต้องรู้ว่าค่าสนามไฟฟ้าเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ โอเคนะอ่าฮะพิจารณาแค่หยดน้ำมันที่หยุดอยู่กับที่ จะมีแรงโน้มถ่วงดึงลง แล้วก็จะมีแรงทางไฟฟ้าดึงขึ้น ถ้ามันอยู่กับที่แสดงว่าแรงทั้งสองนี้มันทำไมกัน มันต้องเท่ากันถูกไหม แสดงว่า เอ็ม จี จะต้องเข้ากับ คิว อี โอเคนะ ซึ่ง M เนี่ย M เนี่ยเราก็ต้องหาได้แน่นอนถูกไหม อาจจะหาจาก ความหนาแน่นกับปริมาตร อะไรก็ตาม แต่ว่าหาได้แน่นอน G ก็มีค่าคงที่อยู่แล้วถูกปะคือ เก้าจุดแปด คูณ ขอโทษ คือ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสอง หรือว่า สิบ ถูกไหม E เราก็ต้องรู้ เราทราบ เพราะว่าเราเป็นคนปล่อยสนามไฟฟ้านั้นเข้าไปเอง พอเรารู้ M รู้ G รู้ E ดังนั้นหาอะไรได้หา หา Q ได้แน่นอน ถูกไหม โอเค พอเรารู้ M รู้ G แล้วก็รู้ E ดังนั้น เราสามารถหา Q ได้แน่นอน ซึ่ง Q ในที่นี้เนี่ยคืออะไร ก็คือประจุลบสามอันถูกไหม ประจุลบสามอัน ดังนั้น Q ในที่นี้เนี่ย สมมติให้หนึ่งอิเล็กตรอน มีประจุ E ถูกไหม ดังนั้น Q ในที่นี้เนี่ย ก็จะต้องเท่ากับ สาม อี ถูกไหม ดังนั้นถ้าเราสามารถหา Q จากสมการได้ก็จะหาค่า E ออกมาได้แน่นอน นี่แหละก็เป็นข้อที่ดีมากๆของการทดลอง oil drop experiment หรือว่าการทดลองหยดน้ำมัน ทวนใหม่ พี่มั่นใจว่ายังมีคนที่ไม่เข้าใจ อ่า มิลิแกนทำอะไรนะ เซตการทดลองขึ้นมาเป็นห้องปิดอย่างนี้ถูกไหม ทีนี้ทำอะไร ฉีดหยดน้ำมันเข้าไปถูกไหมในห้องที่มีสนามไฟฟ้าบวกและลบ แสดงว่าแผ่นข้างบนนี้เป็นแผ่นประจุอะไร แผ่นประจุบวกถูกไหม แผ่นข้างล่างก็ต้องเป็นแผ่นประจุลบถูกไหม ทีนี้เราฉีดหยดน้ำมันเข้าไป ดึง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 เข้าไปในนี้ พอหยดน้ำมันมันลงมาข้างล่างเนี่ย ก็จะต้องมาเจอกับอากาศแก๊สที่ถูกรังสี X ตูมยิงเข้าไปถูกป่ะทำให้แก๊สเนี่ยแตกตัวเป็นไอออนบวกและไอออนลบ ทีนี้อีประจุ <coughs> อนุภาคบวกและอนุภาคลบที่มันแตกตัวมาเนี่ย ก็ต้องมารวมกับอีหยดน้ำมันที่มันเพิ่งจะลงมาถูกไหม ก็กลายเป็นหยดน้ำมันที่มีประจุลบหนึ่งบ้าง ลบสองบ้าง ลบสามเราจะบวกหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่ไปเรื่อยๆ อย่าง randomly สุ่มโดยสุ่มเลย โอเคนะ ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันเป็นประจุน้ำมันเป็นน้ำมันที่มีประจุบวกถูกปะมันมีแรงโน้มถ่วงที่อยากจะตกลงไปข้างล่างอยู่แล้ว มันก็ยิ่งตกเข้าไปใหญ่ เพราะว่ามันอยากจะวิ่งไปหาแผ่นประจุลบถูกปะ ดังนั้นแผ่นหยดน้ำมันที่เป็นประจุบวกเนี่ยเราก็จะเอามาศึกษาอะไรไม่ได้ แต่ถ้าเป็นหยดน้ำมันที่เป็นประจุลบเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น มันมีแรงโน้มถ่วงดึงมันลงไปข้างล่างถูกไหม แต่มันก็มีแรงทางไฟฟ้าต้านมันให้ขึ้นไปข้างบนด้วย ถูกไหม ทีนี้เนี่ยไอหยดน้ำมันที่เป็นประจุลบเนี่ย มันก็เลยอาจจะสามารถอยู่นิ่งๆได้ ถ้ามันอยู่นิ่งๆแสดงว่าอะไร แสดงว่ามันจะต้องอยู่ในสมดุลของแรงถูกเปล่า แสดงว่าแรงที่เอามันขึ้นกับแรงที่เอามันลงเนี่ยจะต้องมีค่าเท่ากัน ก็คือจะเป็น เอ็ม จี เท่ากับ คิว อี เอ็ม จี คืออะไรนะ คือแรงเนื่องจากแรงโน้มถ่วงถูกปะ และ คิว อี คือแรงทางไฟฟ้า โอเคนะ ถ้ามันอยู่นิ่งๆ อยู่อยู่กับที่ เอ็ม จี จะต้องมีค่าเท่ากับ คิว อี โดยที่ M ของหยดน้ำมันเราจะต้องหาได้แน่นอนถูกไหม อาจจะหาจากเอาความหนาแน่นมาคูณกับปริมาตรก็ได้ แล้วก็ G เนี่ยเราก็ทราบได้อยู่แล้วก็คือมีค่าเท่ากับสิบเมตรต่อวินาทีกำลังสอง อีกเราก็ต้องทราบเพราะว่าเราเป็นคนให้สนามไฟฟ้าที่มีค่าความต่างศักย์ค่าสนามที่แน่นอนเข้าไปเราก็ต้องทราบเราสามารถหาได้อยู่แล้ว โอเคนะดังนั้นเมื่อรู้ M รู้ G และรู้ E เราต้องรู้ Q ออกมาได้แน่นอน ทีนี้พี่อยากให้น้องๆตั้งใจฟังตรงนี้นิดนึง ถ้าสมมุติว่าประจุ พี่ทำการทดลอง ซ้ำๆ วัดหลายๆหยดน้ำมัน คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นสมมติหยดน้ำมันที่อยู่กับที่มีทั้งหยดที่ประจุสามประจุลบหนึ่ง ประจุห้า อ่ะอันนี้ก็คือ สาม อี ใช่ไหมนี่คือ หนึ่ง อี อันนี้คือ ห้า อี ถูกปะ อันนี้ก็คือค่า Q ที่วัดได้ ค่า Q ที่เราวัดได้ของแต่ละก้อนเนี่ยจะมีค่าเท่ากันปะ ไม่เท่ากันถูกไหมคือเราอ่ะจะไม่รู้ คือน้องๆลองนึกดูเราหยิบหยดน้ำมันมาหยดหนึ่งอ่ะ มันเป็นหยดน้ำมันลองจินตนาการถึงหยดน้ำมันหยดเหลืองๆเนี่ยเรารู้ไหมว่าข้างในมันมีประจุกี่ประจุเราไม่รู้ถูกไหมเราวัดได้แค่ค่า Q ออกมาซึ่งค่า Q เนี่ยก็จะออกมาได้เป็น สาม อี หนึ่ง อี และ ห้า อี ถูกไหม สมมติว่าค่า E ของน้อง มีค่าเท่ากับอ่ะสมมติ สอง ค่า Q ที่น้องวัดได้เนี่ยอันนี้ก็จะเท่ากับเท่าไหร่หกใช่ไหมอันนี้ก็จะวัด Q ได้เท่ากับเท่าไหร่สองอันนี้ก็จะวัด Q ได้เท่ากับสิบถูกป่ะ แต่ถามว่าเราอยากรู้ Q ไหมเราไม่อยากรู้ถูกป่ะเพราะว่า Q มันคือมีเลขมาคูณข้างหน้าเราอยากรู้ เพราะว่า E เนี่ยจะเป็นประจุโดยแท้จริงของอิเล็กตรอนไม่มีเลขมาคูณข้างหน้าเหมือน Q โอเคนะ ดังนั้นถ้าสมมติเรามีผลการทดลองเยอะๆเนี่ย มีหกมีสองมีสิบถามว่าค่า E เนี่ยเราหาจากอะไร มีใครพอจะคิดออกบ้าง งงไหมเอาใหม่นะสมมติว่าพี่วัดทำการทดลองซ้ำๆวัดหลายๆหยดน้ำมันเนี่ยแต่ละหยดน้ำมันพี่ก็ไม่รู้ถูกไหมว่ามันจะมีประจุลบเท่าไหร่ ถูกปะ อันนึงอาจจะมีสามลบอันนึงอาจจะมีห้าลบสิบลบสองลบ เจ็ดลบพี่ก็ไม่รู้พี่วัดได้แค่ค่า Q ที่ออกมาจากสมการนี้ คือพี่ สมการสมการ พี่ก็วัดได้แค่ค่า Q ที่ออกมาจากสมการนี้พี่แทน M แทน G แทน E ค่า Q ก็จะออกมาแต่พี่ไม่รู้ว่า Q เนี่ยมัน เท่ากับเท่าไหร่ E ถูกไหมคือพี่ไม่รู้ว่า Q ที่พี่วัดออกมาได้เนี่ยมันคือเกิดจากประจุกี่อันพี่ไม่สามารถเอาค่า Q นั้นไปตอบเลยได้เลยว่าเป็นประจุของอิเล็กตรอนเพราะว่าประจุหยดน้ำมันอันนั้นอาจจะมีอิเล็กตรอนมากกว่าหนึ่งตัวก็ได้ ถูกปะ ดังนั้นพี่ก็ต้องหาตัวที่เป็นตัวคูณร่วม ที่แต่ที่ทุกๆอันมี อย่างเช่นอันนี้ก็คือเป็นสามคูณกับสองถูกไหมนี่ก็เป็นหนึ่งคูณกับสองอันนี้ก็คือเป็นห้าคูณกับสอง งั้นพี่ก็ต้องหาตัวคูณร่วม ไม่ใช่ตัวที่เป็นตัวร่วม ที่อยู่ในนี้ โอเคนะ ซึ่งอันเนี้ยก็จะมีค่าเท่ากับสอง ถูกปะ ดังนั้นเนี่ย แสดงว่าสองเนี่ยก็คือจะเป็นค่า e เพราะว่าอันเนี้ยก็คือเป็นสามคูณกับสองแสดงว่ามี e อยู่สามตัวอันนี้มี e อยู่หนึ่งตัวอันนี้ก็มี e อยู่ห้าตัว โอเคนะ ดังนั้นถ้าสมมติว่าเรา ถ้าเรา อยาก หา ประจุที่แท้จริง ของอิเล็กตรอนหนึ่งตัว เราจะต้องเอาค่า Q มาทำอะไร เราจะต้องเอาค่า Q มาหา หาอะไรหา หาหา E เคยจำได้ไหมคณิตมอต้นอะ สมมติมีตัวคูณอยู่ข้างนอกเนี่ยแล้วตัวที่มันมีร่วมกันเนี่ย ตัวที่มีร่วมกันในทุกๆค่าเนี่ยเขาเราเรียกว่าอะไรเรียกว่าหอรม โอเคนะ พอจะเก็ตหรือไม่ อ่า ดังนั้นเนี่ยคุณมิลลิแกนเนี่ยเขาก็ทำการโดยการหยิบหยดน้ำมันมาเอาทำสักพันหยดก็วัดไปหยิบมาหนึ่งหยดวัด M วัด G วัด E แล้วก็ได้ Q ออกมาอ่าอยู่ที่หนึ่งได้ Q มา Q หนึ่งเท่ากับ หยดที่สองได้ Q มา Q สองเท่ากับหยดที่สามได้ Q มา Q สามเท่ากับไปเรื่อยๆจนหยดที่พัน ได้ Q มา Q พันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่จากนั้นเขาก็เอา Q ทั้งหมดนี้เนี่ยมาหาอะไร มาหา หอรม โอเคนะเพราะว่าเราจะได้ตัวที่เป็นตัวหารร่วมตัวที่อยู่ร่วมอยู่ภายในทุกๆ Q ถูกไหม Q หนึ่งอาจจะเป็นห้าคูณ E Q สองจะเป็นสิบคูณ E อันนี้จะเป็นหนึ่ง E อันนี้จะเป็นหนึ่งร้อย E โอเคนะงั้นเราก็ต้องเอามาหาหอรมอเพื่อที่จะดูว่าตัวที่เป็นแบบ factor ย่อยย่อยๆที่สุดเนี่ยมันคือเลขอะไรซึ่งเลขนั้นแหละค่ะก็คือจะเป็นค่าประจุที่แท้จริงของอิเล็กตรอน ดังนั้นจากการทำการทดลองเป็นพันๆครั้งของคุณมิลลิแกนเนี่ยเขาก็พบว่าค่าประจุอิเล็กตรอนที่หามาได้ มีค่าเท่ากับ แทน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  หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ยกกำลัง ลบ สิบเก้า คูลอม โอเคนะ เห็นชัดหรือเปล่าเนี่ย ไม่งั้นถ้าไม่ชัดเดี๋ยวเขียนแผ่นใหม่ก็ได้ โอเค ค่า E ที่วัดได้ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า คูลอม จากนั้นเขาก็เอาค่า E ไปแทนในคูลอม ขอโทษค่ะ ค่า E ต่อ M เนี่ย ที่มันเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดหก คูณ สิบ ยกกำลังแปด คูลอมต่อกรัมเนี่ย เอาค่า E เนี่ย ค่า E เนี่ยเข้าไปแทนในนี้ ก็จะสามารถย้ายข้างหาค่า M ได้ถูกไหม เราก็จะได้ว่าค่า M มีค่าเท่ากับ เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังลบ สามสิบเอ็ด กิโลกรัม โอเคนะ ถ้าอยากเปลี่ยนเป็นหน่วยกรัมได้ไหม ถ้าอยากเป็นหน่วยกรัมก็คือคูณไปเท่าไหร่ คูณ สิบ ยกกำลังสามถูกปะ กิโลคือ สิบ กำลังสาม ก็เท่า เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลัง ลบ ยี่สิบแปด กรัม โอเค ก็เย่ประสบความสำเร็จสามารถหามวลของอิเล็กตรอนได้ และสามารถหาค่าประจุของอิเล็กตรอนได้ อันนี้คือประจุของอิเล็กตรอน เย่ เย่ ไหน ใครเป็นคนหานะ เดี๋ยวไม่ใช่ว่าเราเรียนจำได้ว่าทำอะไรบ้าง ลืมชื่อคนทำ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ ชื่อโรเบิร์ตมิลลิแกน โอเคนะ โรเบิร์ตมิลลิแกน เย่ เสร็จแล้ว ไหน ขอทบทวนนิดนึง ใครเป็นคนค้นพบอิเล็กตรอนนะ สี นี้ดีกว่า ชัดกว่า ใครเป็นคนค้นพบอิเล็กตรอน ใครเอ่ยจำได้เปล่า อ่า ใช่ ทอมสัน ใครบอกว่า อะตอม ไม่สามารถแบ่งแยกได้ ใครบอก ใครบอก ดอตัน ใช่ ใครเป็นคน วัด ค่า ประจุ ต่อมวล ของอนุภาคบวก ใครเอ่ย โกชไตน์ ใครเป็นคนวัดค่าประจุต่อมวลของอนุภาคลบ ใครใครใคร ทอมสัน แล้วใครเป็นคนวัดค่าประจุ ของอิเล็กตรอน ใครเอ่ย มิลลิแกน โอเคนะ การทดลองของมิลลิแกนชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ ชื่อ Oil Drop Experiment โอเคนะ แล้วทอมสันทำการทดลองโดยใช้อุปกรณ์ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ ใช้ หลอดอะไรนะ หลอด หลอดรังสีแคโทด โอเค ที่อยู่ในหน้านี้ต้องจำให้ได้ โอเคนะ อืม โอเค สำหรับเทปนี้ก็เดี๋ยวไปพักก่อนแล้วเราค่อยไปดู แบบจำลองอะตอมของคนต่อไป รัทเทอร์ฟอร์ดค่ะ
โห รักเลยอ่ะ